เป็นช่วงล่างสุดระดับประเทศในเวลานี้แล้วนะครับ โหลดหลังลง ห้า นิ้วนะครับนี่ครับ สุดติ่งไปเลยครับลำนี้ เอส พี พี นะครับห้ารูนะฮะห้ารูหกก้านนะครับ E-band เป็นงานไทยแท้ด้วยนะครับตัวนี้นะ เนี่ยฮะพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับซึ่งเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับมันจะมีกล้องโชว์ด้านหลังให้ทันทีนะฮะเนี่ยครับ พลาดไม่ได้เลยกับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำเอารถของน้องแป้งนะครับน้องขวัญตาลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับก่อนที่จะนำไปส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นตัวรุ่น Cab โฟร์ เอส สีบรอนซ์เงินนะครับลำนี้พลาดไม่ได้เลยกับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะครับเป็นโปรโมชั่นเพราะอุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีฝาโปรงดิฟฟี่นะครับวัด boost นะครับแล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับพร้อมกับช่วงล่างนะครับก็จะมีโช้คแก้เพลางัดเพลายันมาตุ่งท้องช้างให้เรียบร้อยเลยช่วงล่างก็จะเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับกล่องโหลดตัน บี บี นะครับแล้วก็ล้อแม็กยางจัดอยู่ในเซ็ตทีเดียวจบนะครับได้ว่ารับประกันได้ว่าสูตรนี้เนี่ยขับนุ่มหนึบแน่นอนนะครับไปเชิญชมกันเลยครับว่าลำนี้แต่งล้ออะไร สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อ เอส พี พี นะครับหรือว่าเรียกว่า E-band นะครับตัวนี้นะเนี่ยครับรัดเข้ากับยางตัว ซูแม็ก ครับ สองสี่ห้าทับสี่ห้า โหลดหน้าลงสองนิ้วนะครับสวยๆแบบนี้เลย เอส พี พี นะครับห้ารูนะฮะห้ารูหกก้านนะครับ E-band เป็นงานไทยแท้ด้วยนะครับตัวนี้นะแล้วก็ มีตัวใส่อะแดปเตอร์ต่างหากด้วยนะครับลำนี้นะ สำหรับล้อหลังนะครับก็เป็นออฟล้อนะครับสิบครึ่งตัวนี้นะฮะนี่ครับล้นๆนะครับใส่อะแดปเตอร์เข้าไปก็เลยทำให้ล้อดูล้นหน่อยนะครับก็ล้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับรัดเข้ากับยางซูแม็กนะครับเบอร์ สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ นะครับโหลดหลังลงห้านิ้วนะครับนี่ครับ สุดติ่งไปเลยครับลำนี้ นะสี่นิ้วสอดครับฟิตฟิตเนาะ สุดยอดนะครับ ในส่วนของข้างในนะครับก็จะมีดิฟฟี่วัด boost คันเร่งไฟฟ้าสามอย่างนี้นะครับอยู่คู่ กับเรามาโดยตลอดนะฮะในส่วนของเรื่องดิฟฟี่นะครับก็จะช่วยแจ้งเตือนสถานะการทำงานของเครื่องยนต์ต่างๆเนาะนะครับแล้วก็ตัววัด boost นะครับช่วยแจ้งเตือนนะครับแรงดันในเทอร์โบนะครับแรงดันอากาศในเทอร์โบเนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นั่นคือคันเร่งไฟฟ้านะครับภายในนะนะฮะ นี่เลย สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นตัว S นะครับ SDA นะครับภายในก็เพิ่มเติมขึ้นมาจากปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีหน้าจอมาให้ เนี่ยฮะพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับซึ่งเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับมันจะมีกล้องโชว์ด้านหลังให้ทันทีนะฮะเนี่ยครับ ก็สะดวกสบายนะครับในเวลาที่เราไปเที่ยวห้างนะครับนำรถเข้าจอดนะครับรถที่จอดมันคับแคบใช่ไหมเราก็มีกล้องสามารถที่จะแจ้งเตือนมองภาพได้นะครับเวลาเราจอดเข้าถอยนะครับก็จะสะดวกกว่าเนาะพร้อมกับตัว จอที่สามารถเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay Auto ได้นะครับตัวนี้นะแล้วก็มีระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยด้วยนะครับก็ถือได้ว่าตัวเริ่มต้นนะครับก็ให้ออปชันมาดีเลยนะครับครบเพียบพร้อมนะครับสำหรับ ใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่ก็สามารถสอบถามพี่บีกันได้เลยนะครับเรามีทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับแล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงที่ด้วยนะครับทั่วทุกจังหวัดเลยไม่ว่าจะอยู่อำเภอไหนตำบลใดเราไปจัดให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับและใครที่สนใจโอเคตกลงปรงใจก็สามารถโอนจองผ่านบัญชีของบริษัทเข้ามาได้นะครับถ้าจัดสัญญายื่นไฟแนนซ์แล้วไม่ผ่านไม่อนุมัติพี่บีคืนจองให้เต็มจำนวนนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเงิน สามพัน ของท่านจะสูญเปล่านะครับถ้าเกิดว่าจัดสัญญาไม่ผ่านไงนะฮะบางท่านก็ลังเลกลัวถ้าจองแล้วเอ๊ะมันจะจัดสัญญาไม่ผ่านมันก็จะโดนยึดนะครับถ้าเราไม่เอาก็โดนยึดอะไรประมาณนี้โดนยึดเงินจองนะครับของผมไม่มียึดครับนะฮะโอเคเราไปฟังเสียงลั่นๆของลำนี้กันบ้างครับท่อหน้าเพลาสูตรปู๊ปู๊ไป ยอดครับคนถ่ายนี่เอามือปิดจมูกแล้วครับเหม็นควันนะฮะ <laughs> ก็ไม่ต้องดราม่านะครับสำหรับที่ใครไม่ชอบเสียงลั่นๆเนาะนะครับก็แล้วแต่คนนะครับส่วนเราสายซิ่งจัดเต็มครับลั่นอย่างเดียว ครับสำหรับรายละเอียดก็นะครับโปรโมชั่นราคานี้นะครับดาว ห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับให้ลูกค้าได้เห็นได้ดูรายละเอียดของพี่บีก่อนก่อนที่จะไปเทียบโปรโมชั่นหรือว่าเลือกจองกับที่อื่นนะครับก็ดูรายละเอียดของพี่บีก่อนนะครับว่าช่วงล่างพี่บีทำยังไงบ้างมีสูตรทำยังไงบ้างนะครับทำไมถึงล่ำลือกันว่าพี่บีแม่งทำช่วงล่างจบนะครับเป็นช่วงล่างสุดระดับประเทศในเวลานี้แล้วนะครับก็บอกเลยว่าเป็นสูตรโดยเฉพาะที่เราทำ ออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับรถ Isuzu สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เป็นรถที่จัดทรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำถูกหลักถูกวิธีนะครับมันก็จะทำให้รถเนี่ยนะครับขับขี่ได้สมรรถนะที่สูงนะครับขับขี่ด้วยความเร็วสูงแล้วไม่หวาดเสียวนะครับมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เทียบโปรก่อนเทียบรายละเอียดก่อนแล้วค่อยเลือกซื้อเลือกจองกันเนาะนะครับสำหรับสูตรพี่บีนะครับก็มีที่พี่บีเท่านั้นนะครับไม่ได้มีทั่วประเทศนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสูตรเฉพาะสูตรใครสูตรมันเนาะสำหรับพี่บีก็ โดยพื้นเพแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบรถแต่งอยู่แล้วนะครับแล้วแล้วรถตัวเองเนี่ยก็แต่งอยู่แล้วก็สไตล์เดียวกับรถลูกค้าอยู่แล้วเนาะนะครับก็อยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นด้วยนะครับเนาะก็สามารถไปดูคลิปต่างๆ ของพี่บีได้มีหลายคลิปนะครับจัดเองไปวันนี้ให้น้องเบนซ์พาชมรถรอบคันเลยดีกว่านะครับพี่บีไปแล้วครับสวัสดีครับ